มันก็เป็นเหมือนความฝันจริง ถ้าเราไม่มีอดีตชาติที่เป็นพระเป็นสมณะมานี่ถือศีลบริสุทธิ์มาก่อนและทำไมมันจึงคิดที่จะถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อให้บริสุทธิ์ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิ ลองคิดดูนะ ถ้าได้ถือศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องมีความสุข เหมือนกับเรานี่เป็นบุตรที่ดีเป็นลูกที่ดีของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ครูเราศาสดาเราพ่อเราแม่เราเนี่ยถ้าพระองค์ยังทรง มีชีวิตอยู่ ท่านก็จะยกย่องสรรเสริญว่าเราได้ลูกที่ดี นี่เห็นพ่อเราเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วก็ตามนี่แต่เรามีความรู้สึกว่าพ่อเรายังมีชีวิตอยู่ก็ทำวินัยไง ความรู้สึกหลวงปู่เป็นอย่างนั้น นั่นแหละเวลาที่เราทำเพียรสุดโต่ง จิตเราก็เลยรวม ถ้าไม่มีอดีตชาติที่มันผ่านมาแล้วจริงที่ว่าเป็นพระเหมือนกับความฝันแล้วมันจะเข้ากันได้ยังไง มันเข้ากันปั๊บเลยนะ นั่นมันก็เลยดับทางโลกอยู่ที่บ้านเหล่านาดี ขาดจากสมมุติโลกที่เป็นผ้าขาว ความรักพ่อรักแม่พี่น้องวงศาคณาญาติ ขาดออกจากหัวใจหมดสิ้น ไม่มี